ปิดฉาก ห้า ปีพระเอกดังหมดสัญญาช่องเจ็ดขอเป็นอิสระจับตาจิ้นสายวายก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาพักใหญ่แล้วว่านักแสดงหนุ่มเจนใหม่ของช่องเจ็ดอย่างเกรท สพลกำลังจะหมดสัญญาและตัดสินใจผันตัวเป็นนักแสดงอิสระหลังอยู่บ้านวิกหมอชิตมานานกว่า ห้า ปีท่ามกลางแฟนแฟนต่างใจหายซึ่งละครเรื่องกรงน้ำผึ้งจะเป็นผลงานเรื่องสุดท้ายของเกรทที่จะทิ้งทวนเอาไว้ในฐานะนักแสดงช่องเจ็ดล่าสุดหนุ่มเกรทได้เปิดใจว่าสิ้นเดือนนี้สิ้นสุดสัญญากับทางช่องเจ็ดตอนนี้ก็เป็นอิสระแล้วอาจจะกลับมา active ช่อง YouTube ของตัวเองที่เคยทำไว้มากยิ่งขึ้นตอนนี้ขออยู่เป็นอิสระไปก่อนยังไม่พร้อมเซ็นกับค่ายไหนเพราะหลังจากที่เหมือนเราอยู่บ้านมาห้าปีแล้วเราก็คงอยากจะออกไปข้างนอกก่อนยังไม่ได้อยากไปอยู่บ้านไหนยืนยันว่าปัญหาอะไรไม่มีเลยจบกับช่องดีมากเพราะได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ผมก็บอกไปว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เราอยากจะออกไปทำอะไรใหม่ๆมากกว่าเขาก็ยินดีที่จะให้เราออกมาส่วนในอนาคตแฟนๆได้เห็นหนุ่มเกรทไปร่วมงานกับทางค่ายทางช่องไหนหรือจะไปสายวายก็ต้องรอติดตามและลุ้นกันต่อไป